สวัสดีครับจรัญ service นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแนะแนวทางในการตรวจเช็คนะครับ หรือมาแชร์วิธีการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Hitachi นะครับ รุ่น SF-160XTV นะครับ รุ่น 16 กิโล อาการยอดฮิตของยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือเฟืองกลางมันแตกนะครับ สาเหตุอาจจะเกิดจากการใช้งานหนักนะครับ หรือใส่ผ้าเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักของเครื่องซักผ้า Hitachi นะครับ โอเคครับสำหรับการถอดเฟืองตัวกลางที่มันแตกนะครับ ผมก็ทำคลิปคร่าวๆนะครับ เป็นต้นแบบนะครับ ท่านก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะพูด เพิ่มเติมในกรณีที่ถอดจุดสำคัญนะครับ อย่างเช่นบูทเฟืองล่างนี้นะครับ เวลาถอดนี่ถ้ายังไม่เคยถอดนี่ค่อนข้างที่จะถอดลำบากนะครับ มันจะฟิตมากนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ถอดเป็นครั้งที่2นะครับ ก็คือเฟืองกลางนี่มันแตกเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ใช้ก็30 ปีนะครับ เอ้ย 2-3 ปีอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมาก็จะถอดตัวล็อก แคมก้ามปูนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะมีสปริงดันแคมก้ามปูนะครับ เราก็ควรที่จะปลดก่อนนะครับ ไม่ให้มันออกแรงกดเยอะเกินไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ปลดลงมา ประมาณนี้นะครับ ก็จะมาถอดตัวคลิปล็อก ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ ถอดลำบากนะครับ โอเค อันนี้ก็ผมก็ทำคลิปเป็นแนวทางนะครับ ในการถอดประกอบ เฟืองของ เครื่องซักผ้า Hitachi นะครับ โอเค อันนี้เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยทำหรือ รุ่นน้องๆนะครับ ก็ดูเป็น หลักคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ โอเค สำคัญนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยชินกับเขานะครับ เราก็ควรที่จะถ่ายหลายๆมุมไว้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็สำคัญอีกอย่างก็คือส่วนประกอบต่างๆนะครับ ก็ควรที่จะครบนะครับ ไม่ควรที่จะ เหลือนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะฝรั่งทำเกินอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะสปริงนะครับ มันก็จะเสียบ เข้าไปในล็อกของขาสปริงนะครับ อันนี้ก็ เราไม่แน่ใจเราก็เสียบเป็นตัวอย่างไว้ก่อน อันนี้ก็คือลักษณะเฟืองนะครับ แล้วก็หมุนทดสอบ แกนกลางนะครับ ต่อมาก็จะมาใส่เฟืองใหม่เข้าไปนะครับ ในกรณีที่ใส่เฟืองเข้าไปใหม่นะครับ ผมเองก็จะแนะนำให้ใช้เจลบี อย่างดีหน่อยนะครับไม่ควรที่จะใช้เจลบีที่มันเหนืดๆนะครับ ในกรณีที่ใช้เจลบี เหนืดมากนะครับถ้าเกิดว่าใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ความหนืดของเจลบีเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะเกิดจากการเสื่อมสภาพของ เจลบีนะครับมันก็จะทำให้สปริงหรือเฟืองหรือตัว เฟืองตัวกลางเนี่ยนะครับมัน ดันขึ้นดันลงเนี่ยไม่สุดนะครับมันก็มีผลด้วยนะครับ ฉะนั้นต้องใส่เจลบีที่เป็นที่ เจลบีอย่างดีแล้วกันนะครับโอเคอันนี้ ในกรณีที่เราจะใส่ แคมก้ามปูนะครับเราก็เช็ค ตัวล็อกแคมก้ามปูนะครับให้มัน ตรงนะครับบางทีการทำงานของมันเนี่ยมันอาจจะเสียรูปไปนะครับเราก็บิดตัว รูของแคมก้ามปูนี้ให้สนิทนะครับ หลังจากนั้นก็ลองประกอบดูก่อนนะครับยังไม่ใส่เฟืองตัวกลางเข้าไปนะครับลองประกอบเข้าไปแล้วตำแหน่งนี้มันใช่ไหมอะไรประมาณนี้ลองประกอบเข้าไปนะครับ โอเคถ้ามันใช่แล้วเราก็จะใส่เฟือง ตัวกลางเนี่ยเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ ลองดันสปริงลองดูนะครับ ว่ามันขึ้นมันลงตามจังหวะของแรงสปริงหรือเปล่านะครับโอเค ก็ใส่ ปินล็อกนะครับ ตรง แกนกลางของตัว ล็อกแคมก้ามปูนะครับประมาณนั้น โอเค เราก็เช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ เราจะ อันนี้ก็ใส่สปริงเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ใส่สปริงแล้วก็ตรวจเช็คความละเอียด ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ คลิปล็อกมันดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น แนวทางนะครับที่ผมเอามาแชร์นะครับ ตรงนี้คลิปล็อกนะครับมันอาจจะเลยไปนะครับผมก็ถอดลงมาให้มันอยู่ช่วงกลางนะครับ โอเค อันนี้ผมก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจอยากจะ ซ่อมเครื่องด้วยตนเองนะครับก็นำ คลิปนี้มาเป็น แนวทางนะครับโอเคตรงนี้เพิ่ม เวลาใส่ บูท ตัวนี้นะครับบูทเฟืองตัวล่างเนี่ยครับเราก็จะใส่ตรงที่ mark ไว้นะครับ ถ้ามันตรง mark แล้วนะครับเราสามารถหมุนเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ประกอบพูเล่เข้าไปนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแนวทางในการ เปลี่ยนเฟืองตัวกลางนะครับที่มันแตกนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ขันให้แน่นเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาทดสอบการทำงานของเครื่องกันเลยครับ กดสตาร์ทเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเฟืองมัน ทำงานเป็นปกตินะครับ มันก็จะหมุนเฉพาะใบพัดนะครับ ในกรณีที่เขาชั่งน้ำหนักของผ้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฟืองมันแตกนะครับ เวลาหมุนแบบนี้นะครับ ตัวถังด้านนอกมันก็จะหมุนตามฟรีไปเลยนะครับ อันนี้ แต่ในกรณีที่เฟืองมันโอเคนะครับ ตัวถังด้านนอกมันก็จะไม่หมุนตามนะครับ โอเค อันนี้เป็นการทดสอบหลังจากที่ใส่เฟืองตัวกลางเข้าไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทดสอบใส่ผ้าจริงเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะหมุนเฉพาะใบพัดถังซักนะครับ ตัวถังมันก็จะไม่หมุนตามนะครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนที่เรา เช็คว่าใบพัดหรือเฟืองตัวนี้มันทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ แต่ในกรณีที่มันจ่ายน้ำนะครับ ตัวถังเนี่ยมันก็จะหมุนตามใบพัดนะครับ ก็คือเขาจะทำให้น้ำเนี่ยมันลงไป คลุกเคล้าได้ดีขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ก็ใส่น้ำยา ซักผ้าที่เป็นน้ำยานะครับ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปนะครับ ก็เป็นการตรวจเช็คระบบน้ำยาไปในตัวไปด้วยนะครับ โอเค ในคลิปนี้ผมก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะซ่อมเครื่องซักผ้า Hitachi ด้วยตนเองนะครับ ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ชอบใจในเนื้อหาก็กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ